ค่ะพี่มินวัชริญญานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทสินีเทวีนะคะรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อของเพชรนะคะมาแบ่งปันลูกหลานนะคะวันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่า เวลาที่เราเกิด เหมือนกับไม่พอใจนะคะในตัวบุคคลอย่างเงี้ยเรารู้สึกไม่พอใจเขาแล้วทำให้เรารู้สึกอิจฉาหรือหมั่นไส้แล้วก็เราก็เลยรู้สึกแย่เพราะว่าเราก็ไม่อยากมี ความ อารมณ์พวกนี้นะคะเกิดขึ้นนะคะ พยายามกำหนดแล้วก็ไม่หายแล้วก็พยายามมานั่งพูดคุยกับตัวเองว่า เราอยากที่แท้เราอยากเป็นอย่างเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือนั่งคิดนั่งหาเหตุผลถกเถียงกับตัวเองเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะจะต้องมีวิธีไหนดีนะคะที่จะจากอารมณ์พวกนี้ได้นะคะคือบางอย่างเนี่ยในขณะที่อารมณ์มันรุนแรงเนี่ยนะคะเรายิ่งคิดยิ่งพูดยิ่งถกปัญหายิ่งมานั่งวิเคราะห์ว่าทำไมฉันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะยิ่งทำให้ใจเราออกห่างจากการมีอารมณ์เหล่านี้ได้ยากนะคะคือมันเหมือนกับยิ่งคิดแล้วก็ยิ่งต่อ อายุของอารมณ์พวกนี้นะคะบางทีก็คือแค่ต้องเหมือนกับ ยังไงอะคะหายใจเข้าออกนะคะแล้วดูอารมณ์พวกเนี้ยอย่างที่ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะแต่ดูว่า มันกระอักกระอ่วนทับใจไปหมดแล้วนะแล้วก็รู้ในสิ่งที่เขาเป็นนะคะรู้ในสิ่งที่เขาเป็นก็คือมันยุ่งไปหมดเลย แล้วก็ โจมตีตัวเองก็มีความรู้สึกนี้คิดวิเคราะห์เรื่องเขา ก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งคือมันยุ่งไปในหัวหมดนะคะก็คือแนะนำว่าให้ปล่อยให้รู้ตัวก่อนนะว่าโดนโจมตีด้วยความคิดต่างๆนานาทั้งความคิดต่อตัวเองต่อพฤติกรรมของตัวเองต่อการปฏิบัติธรรมของตัวเองต่อการ จะวิธียังไงจะทำยังไงถึงจะปล่อยอารมณ์พวกนี้ได้หรือว่า แบบเดี๋ยวก็วกกลับไปเกลียดอะไรเงี้ยนะคะก็คือปล่อยทั้งหมดเลยนะคะปล่อยทั้งหมด ด้วยการรู้ก่อนนะคะรู้เท่าทันก่อนนะคะว่าฉันไม่ไหวศักยภาพของฉันนั่งไล่ตามกำหนดดูอารมณ์เหล่านี้ไม่ไหวนะคะก่อนที่จะ ขออภัย <laughs> ก่อนที่จะ โดยกำหนดนะคะใช้คำบริกรรมว่ารู้หนอรู้หนอคือรู้สภาพที่มันวุ่นวายไปหมดนะคะแล้วก็ถอยกลับมาอยู่ที่การ หายใจเข้าออกรู้ตัวว่าร่างกายหายใจเข้าออกนะคะโดยที่ไม่ต้องใช้คำบริกรรมก็ได้นะคะแบบเบาๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเหล่านั้นไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องนั่งว่าตัวเองไม่ต้องหาเหตุผลให้ตัวเองนะบางอย่างเนี่ย เหตุการณ์ทางอารมณ์บางอย่างเนี่ยก็หาเหตุผลได้แต่ยิ่งถ้าหาเหตุผลแล้วยิ่งทำให้เราไปกันใหญ่เราก็ต้องหยุดนะคะหยุดคิดนะปัญหามันอยู่ที่ความคิดนะคะใช่คือบางทีก็ยิ่งคิดนะยิ่งไปกันใหญ่นะบางทีแค่หยุดคิดแล้วก็รู้เท่าสภาพที่เท่าที่เขาปรากฏได้หรือบางทีก็รู้แล้วแหละแต่กำลังไม่พอเราก็รู้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วเรารู้ทั้งหมดว่ากระบวนการ ศักยภาพของตัวรู้ที่ดูอารมณ์เนี่ยไม่เพียงพอเราก็ถอยออกมานะคะเรายังมีปัจจุบันกาย อยู่กายเรามันตั้งอยู่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเรายังอาศัยเขารับรู้นะคะมนุษย์ได้เปรียบเทวดาก็ตรงนี้นะคะเพราะถ้าเราตามอารมณ์ความนึกคิดไม่ไหวดูสภาพเท่าทันสภาพอันความเป็นจริงของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดซึ่งเป็นของละเอียดดูยากไม่ไหวเราก็กลับมาที่กายได้นะคะนี่ก็เป็น สิ่งที่พี่มินทำนะคะสิ่งที่พี่มินทำแต่ว่าก่อนที่จะไม่ดูนามนะคะจะต้องรู้ก่อนนะคะอย่ากระชากเข้ามามันต้องค่อยๆรู้นะรู้คือ รู้ว่าทุกอย่างไม่ไหวรู้ศักยภาพของตัวรู้ว่าไม่ไหวแล้วก็รู้ความวุ่นวายของอารมณ์ว่ามันหนักอย่างเงี้ยนะคะรู้ก่อนรู้หนอโดยใช้คำบริกรรมว่ารู้หนอนะคะแล้วก็ค่อยๆนะคะเอามาที่ดูการดูกายนะคะก็จะทำให้ไม่กระชากอารมณ์แล้วก็ไม่ได้เป็นการหนีอารมณ์อย่างมีโทสะเข้ามาด้วยนะคะโอเคงั้นก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ